Hello, how are you?
Good, good.
ชั่วโมงสองชั่วโมงไป
มามา
มึงมานี่ก็เป็นสามชั่วโมงมันการโลภะมันมันบ่แม่นโอ้พวกเจ้าอยู่ใส่ขออยู่นี่บ่นี่บ่นี่ ซี พี เอส เขา
เนี่ย
ไปสุขภาพกูไม่จะขับ
เพื่อความไม่ตี
เลยเขาบ่มีโรงแรมเลยกลับคืนมาลาสเวกัสแล้วกัน
มีทางนี้มานี่นี่
เออ
นี่เข้าไปมั้ย
เวสเกต
อันร้านหน้าทะเลเด้อ ยาวมันเด้อทอง
คนละปีนี่พ่อกันได้เลยเนาะเออเนี่ยแต่บังเอิญกูถาม
เลยนอนมา
เก้าสิบสี่ไปแม่ง
อีใกล้จุดไกล
แม่งยุคแกนแคนยอนอันนี้แกนแคนยอนนะอันนี้เก้าสิบสมมติเก้า
เก็บหมูเก็บหัวหมูพี่น้อง
เรื่องไม่หวานเลยเออ
Thank you.
ป้าของเขาเลย
งามงามลูก
ว่ามีแต่ค่อยโอ้เรื่อง
ให้
เข้ามาแล้วเชียร์เชียร์หัวเชียร์ในเดี๋ยวนี้
มาบอบอ
รับนอนรับหัก
นี่ร้าน
สนามหลวง
กูไม่ให้กินมากับ
บอกอะไรนะ
ไม่ได้กินอะไร
อะไรนะแม่เชียร์กิน
กินบ่เบิดก็เอาให้เมียกิน
หัวหัวหัวมันก็บ่ได้ยกกันกับมวนเนาะหวานเนาะ
ขนาดกินไปนั่งไหนไป
ไปไปกินบ้านหลับ
โอ้สนามหลวงที่มาแซ่บเลย
ผักซีลาว
สี่สี่
ตู้
คือเมื่อวานนี้คักได้หนึ่ง
มาแฮงเอา
เราเนาะ
สบายดีมื้อนี้มามัดแขนให้แม่ตู้ แม่ไอฟอร์ด birthday แปดสิบ ปี ไป let's go inside, check it out ว่ามีไผมาเนี่ยนี่โอ้คนเต็มมาตัวนี้นะไป นี่เลยเว้ยไอ้มา โอ้สบายดีสบายดีฮะแม่นอ่ะ
แล้วกูออกไปเมื่อกี้
บูฮูดิโอ้ยสบายบาย
เอายกยกยก
โอ้
ลองกี้ไหม
สบายดีสบายดีแพง
เออสบายดี
จับจับมาพี่
น้ำกินมัน
มาสบายหน่อย
เออสบายดี
ทำโมซี่
เออ you know
เจ้าสู้คือเก่าโอ้ยสวัสดีป่า
สับสับสับ
Happy New Year.
สบายห้อง
สบายดีสบายดี
บ่เห็นโดนอย่างเงี้ยเจ้าสู้คือเก่าเนาะ
บ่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 ปีแล้วเนี่ยปีใหม่แล้วนี่
เออปีใหม่เลย
น้อยนั้นอยู่
สวัสดีสาว
จะเฝ้าหลายภาพมันยังบ่ได้
ซุ่มมาได้
บ่เห็นโดนไม่งามงามเนาะ
สบายดี
ครับมันเยอะ
งามแล้ว
สบายดีมาเด้อปีใหม่เด้อปีใหม่เด้อบ้านนั่นอันนี้ยัง
บ้าน
มาลีบ้านเอ้ยทองน้อยนึง
ไปไหน
มาเด้อมานำกันเด้อ
มาล่อนมาล่อน
ใครเห็นละมาแล้วเด้อ
มันตะลุดมันตะลุด
ตะลูดกินมาจนมาฮอดบ้านเอ้ยทอง
เนือง
กำลังสัมมงอยู่โรงพยาบาลเอ้าเขาเจ้า
แซ่บแซ่บ
กูเคยไป
มาตอนมา
ล่อนล่อนล่อน
ไม่กับมูตำน้าแบบพวกนี้มา
มาตะลูดฮอดบ้านเอ้ยทองแล้ววันนี้นะ
มาตะลุดตะลุดมาเธอละเล็กละน้อย
ตะกี้ฮอดในบ้านนะ
ไอ้ไอ้พอดว่าได้เมียบอกสามมือมือ
มาเด้อกินแหนมเนืองน้ำกันเด้อ
พันให้เกตมาเอาคำหนึ่งแล้วเจ้าเดี๋ยวพันให้
ไปทาง
อันนี้กินแหนมเนืองแซ่บๆให้อัน
เอา
เดี๋ยวกี้
ก็จะเอาคำใหญ่ๆนี่แล้วล่ะอ่ามาเด้อมากินเด้อ
ไปหับเมียได้บ่
เออมาไปหาของกันเจ้าสนุกมาเห็นรถเจ้ามาจอดเอ้า
คักเนาะแซ่บเนาะ
เอากี้เจ้าแม่เจ้าแม่
โอ้คนละขอบใจนะ
เอาเอาเอา
เด้
คักคักแหนมเนืองคำใหญ่
แหนมเนืองเลยนอนหากระตื่นสลอง
เขาเดี๋ยวปั๊บมัน
สุขสบาย
เป็นสากไงแล้วมันไปมันเป็นข้าว
ๆมาแล้วนี่
มาได้กินรถมา
แต่ตกแก้วกูยังกล้ายังยังว่าตกกูยังกูย่านจะขุดแล้วแต่ของว่าอยู่ใต้เฟซบุ๊กใต้เฟซบุ๊กเอาพักจอง
แซบไก่ถ้าไปตัวแก้วมึงต้องติดเงินดีด้วยเพราะกูเคยถือมา จี พี เอส มันเยอะกว่านั้นจะรวมห้างด้วยกันเนาะ
ฮัลโหลฮัลโหลสบายดีไหมตู้ Happy Happy birthday เออสุขสันต์วันเกิด
ฟ้ามาปีมาขึ้นปีนำเดือนถ้าขึ้นนำพญาสังกัดสังขารปีใหม่เจ้าขึ้นเยาขึ้นไทยปีไทยเดือนพระเจ้ามีโชคมีลาภพแพ้ข้าศึกศัตรูพระสอบเจ้าสอบนายสอบหัวตาเมืองเท่าห้าพญาหักให้ได้ขึ้นลาภขึ้นหลายหมื่นโตแสนทีออายุวันนะสุขภละมันยืนมันยืน
สาธุตู้ Hi. Hello guys.
Hello, how are you?
Good, good. ไป ออกไปหากลุ่มเมาตามเคย
โอ้ยกูไปเยอะไปคนละทางสามสี่ชั่วโมงหมดคนแม่
เอาอีกเนาะเอ้ยผ่านให้เนาะ
ก็มีบนจ่ายจ่ายพักกิ้งแล้วมันก็เข้าไปแล้ว
ไปหมดสมองสองสมอง
มันเป็นเอาดิ
อ๋อ
มันเป็นสิคือมึงอยู่ลาสเวกัสนี่เนาะ
ลืมจับมา
มีนอดอยู่นี่สองชั่วโมงสองชั่วโมงไปมึงมานี่ก็เป็นสามชั่วโมงอันนี้เป็นสี่ชั่วโมง
มา
ใครเข้าเขาไปหาไปข้างหลัง
เออ
ต้นต้น
เออแล้วตัวจะไปคนไหนเออ National Park มันมันบ่แม่นน้อยๆเนาะมันบ่แม่นคือภาคเขาน้อยๆได้แม่บ่ล่ะเขาบ่เลี้ยวแล้วไปซ่อหากันได้ไอ้หานี่แม่
ใหญ่กว่า
National Park คือก็พูดอ่ะไม่เห็นอะไรเนาะแม่ว่า
เราก็ว่ามันเจ้าเหี่ยวค่ะ
แม่แม่แม่เขาบ่เคยไปเลยไปไปบ้องอะไรบ้องเขาบ่เคยไป
พวกหานี่อยู่พี่อยู่พี่อยู่อยู่ภาคนี่มึงต้องขี่อ้อมมาไม่ได้ไม่ได้ตี จี พี เอส เข้าหาโอ้พวกเจ้าอยู่ใส่ขออยู่ดีบอลนี่บอลนี่ตี จี พี เอส เข้ามึงมึงสมงขับรถอ่ามึงอีกสองสามชั่วโมงไปหา
เอามาลงให้มา Happy New Year
ไปสุขภาพกูไม่จะขับ
เพื่อความไม่ตีเพื่อสุขภาพ
เออ
เอาอะไรพี่น้อง
เดี๋ยวไปมันไม่ได้เขาบูมีโรงแรมนอนกลับคืนมาลาสเวกัสแล้วกันคืนลิ้นไปลิ้นมาแล้วกันแล้วไป
แม่ตัว
กลับ
ไปเจอไปเจอไปกันรอ
ก็ไปแต่เช้าแล้ว
ใครพวกกูใครเดียวกันใครอยู่พวกกูเนี่ยมีแต่เขาตั้งใจไปตรงนั้นแหละตั้งใจบางไหนไปมาแล้วทำแหละ
แซ่บ
แต่ว่าตี จี พี เอส ก็ต้องตี จี พี เอส ให้มันอยู่บนเดียวกันเออตีแม่เขาเลย
เอาแล้ว
National Park Grand Canyon
มาโดนว่ะ
ขอใจเบาแล้ว
บ่แล้วกัน
มา
เดียวกันเลยมันก็ต้องตีอะไรเดียวกันเลยเนาะ
ตัวนี้นี้ตัวนี้นี่
เออ
เข้าไปมึงทำมึงไปตกใกล้กับนี้
เออฮะ
ไม่ตัวนี้จะไปเข้าไป
เออเออมันก็ยังว่ามันมีมันมันมี East Gate เออ West Gate South เออมึงจะไปตัวไหน
เอาวะ
เป็นกันเลย
อันนี้เป็นมัก
อันร้านหน้าทะเลเด้ออย่าเอามาเดี๋ยวไอ้ทองเห็นร้านหน้าทะเล
พวกนายมันมันบอกคนละเรื่องเลยเออ
คนละเรื่องเลย
มันคนละเรื่อง
มันมันคนละเกตเลยมันไปไป
เฮ้ยอยู่นี่
แต่มึงบอกเออ
อยู่ freeway นั่น
โง่ใช่เลยอืม
เอ้าแล้วกูขับอยู่ freeway มันคนละเบอร์นี่คนละ freeway นี่แล้วมันจะพ่อกันได้เลยเนาะเออเอ้ยไปเลยเลยมันไปตาม จี พี เอส เลยมันจะไปเจออยู่พุ่นอ่ะโอ้
ขึ้นใหญ่
ไปลายแพงเลย
รุ่นใหญ่
แมนกูบอกว่าแล้วแมนกูแท้
ตัวน้อยละ
ปาก
เอาเรื่องตัวใหญ่ตัวน้อยว่ะ
เนี่ยเราฟังตัวโหดขับรถคนละ freeway เอามันจะไปเจอกันเลยแต่บังเอิญกูถาม
โอเคนอนมากินกับตำคงคัก
แต่ว่ามึงนำหลังกูโอ้เฮา freeway เก้าสิบสี่เนาะเอาสิเออแม่
เราบ่เห็นกันเราก็ต้องโทรหากัน
เออกันโทรหากันแล้วบัดนี้มัน
มันมันคนละฟาก
มันคนละฟากแล้วเพิ่นก็ขึ้น freeway คนละ freeway เออสมมติว่ามึงกัดไปเก้าสิบสี่กูไปแม่งสิบห้า
เศร้า
เศร้าจังซี่
มันเป็นแค่นี้เหรอ
มันจะไปเจอกันได้ไหม
เนี่ย
แต่ต้นสุกไก่ต้นสุกไก่
แม่นยุแกนแคนยอนอันนี้แกนแคนยอนนะอันนี้เก้าสิบสมมติเก้าสิบสี่อันนี้สิบห้าเนาะเออมึงไปคนละเมืองนี่
เจียมหมูเจียมหมูเจียมหูหมูพี่น้อง
เรื่องได้บาทนึงเออ
ไก่บดดีเนาะวันนี้เนาะ perfect
แซ่บ
พวกกูไปกับ perfect weather
ไปยามนี่กูว่าพูดเลย
แล้วมาเจอกับเวกัส
สองมือหลัง
Friday Saturday แต่กินกับแปดสิบ perfect
ช่วงนี้ไปแกงแคนยอนกับกูที่งาม
โอ้ฮอนหลายก็บ่ได้หลายก็บ่ได้
มันไปมันเดือนจุลายมัน
ฮ้อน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 
มา
กูนี่เสียเปรียบไปเราเบียร์ก็ไม่ได้กินน้ำทางกูนะ
Thank you
ป้ากูเศร้านี่โซเฟอร์กูเด็กโซเฟอร์
เด็กเบียร์ไง
โซเฟอร์เขาเลยบอกแล้วครับโซเฟอร์กูแล้วเขาบอกครับมาได้นั่งสบาย
เขาบอกกูขับ
อันนี้การเข้ามา
เขาบอกกูกินบ่แม่นเขาบอกกูขับ
ได้โซเฟอร์ใหม่มาดิโซเฟอร์ใหม่มา
บ้านเจ้าอะไรมา
เข้าตำหน้า
ตามคู่
เข้าเข้ามา
นี่งามนี่งามลูก
ก็ว่ามีแต่ค่อยเนาะมัน
เมียมามา
เจ้าอะไรมา
โอ้แห้งหนักหน้า
เศร้ามานี่ว่าบนอะไรกัน
เนี่ย คนพยานเฝ้าโอ้เรื่องมึง
ใคร
เข้ามาแล้วแห่งเสียนิสัย
อันไหน
ยังก็บ่
ไอ้เจ้าหันหลัง
นิสัยบ่เสีย
นี่ใส่โบแซ่แต่ว่าสันดานคือเขา
นิสัยบ่เสียแต่หัวเสียในเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้หัวหัวน้อย
หมามาเนี่ย
มาบักอีนี่กูบักบอยเอิ้นบักฟอดกินเหล้ากับเมาแล้วเดี๋ยวเมา
เออมันก็ว่าไปมันก็กินหลายเนาะ
เล็กน้อยกินเหล้า
เพราะคนเชื่อมันกินเหล้าก็เมาตัวเนาะบ่
โอ้คุณอะคัมเบอร์เลอร์
ถ้าอุ้ม
แหนมแหนมเนือง
อันนั้นตามมาแก่ดีนะอันนั้นน่ะแล้ว
เอาอันพวกเจ้าไอ้ฟอดเอานี้ก่อนแม่มันอีเย็นเลยเออง่วนเรา
เปล่าอันนี้ก่อน
เอาไปไหนมาบ่นี่
จานเอาไปหมดนะ
ฮะไปยังบ้าน
แบ่งมานี่มา
โอ้
เอาตั้งมานั่งใกล้เสี่ยวจะพี่ปุ้ย
อืม
อันนี้มาเขาเลื่อนมาทางนี้
เป็นบิน
สุดท้ายเขาได้ดูเจนี่
เป็นบิน
เป็นบินบ้านที่ฝากยาไปให้เพื่อนอยู่ตัว
เป็นเป็นเรื่องเขา
จะพูดเหมือนอีกเหรอพัทยา
เอาไปมา
เอาเอาเอา
คนขับมา
เอาไปกิน
เรื่องไหนวันได้แล้ววะ
เอาไปแม่แม่แม่
แล้วเดี๋ยวสิมังโทรหายคำได้ปะ
He charged me too expensive.
วาด
แพงอย่างแพงว่ะ
รวมทั้งสิมังเหรอชาตินั่นเลย
นะเอาไปพูด
ทั้งสิมังพร้อม
Everywhere else they only do this
ตัวนี้เอาไว้นี่เอา
Yeah.
มาเบิ่งกันสม
บ่วงนี่อ่ะบ่วงอ่ะบ่วงนี่วิกสิมา
วงเราวงเราเราเรื่องบัตรมีหมด
ยากยาก
ยากเลย
แล้วซอยกู
เพราะว่าอย่าง
บ้านนี้มันมันวัดอยู่นี่มันยากแล้ว
ผมตัวโหว่ะ
คนมักได้
เจ้าของเจ้าของบ่ได้ไปไปไปยุ่งเกี่ยวอย่างพัวพันอย่างกับวัดบ่จำเป็นหรอกเป็นอย่างเพราะว่าวัดเอา
เอายูทูบ
Okay, come here.
แหนมเข้าครับ
ยากคนหลายคน
เดี๋ยวเรากินคำนี้เจ้าของจะอธิบายเจ้าของ
ซุปเปอร์ยังมันสามจอกใส่จอกมัน
เออ
น้อยนะเออ
ร้านหน้านะพี่น้องเด้อ
มึงก็ไปกุ้งเลยเฮ็ดกูน่ะ
ร้านหน้าร้านหน้าไอ้น้อยบอกว่าร้านหน้า
ไป
บ่บ่บ่
รับนอนรับหัก
นี่ร้านหน้า
โลเลแบบนี้
ร้านหน้าโฮมเมก
วันของวัน
มา
กินมื้อนี้อาหารจากกระซังแซ่บกว่าหาสนามหลวงซวยห้ามไปกินด้วยสุดเลยกูไปแดกมื้อนี้บ่เป็นแดกหน่อยเลย
สนามหลวง
กูไปแวะกินมากับของบ่ไปกินอะไร
เอาละนะแม่
บ่แซ่บหน่อยเลย
สนามหลวงใส่
บ่หน้า
บ่ได้ว่ะ
บ่แซ่บ
คักคัก
แซ่บหน่อย
ไปพวกกูยังไม่ได้
อันพอเฮ็ดเมียให้กินเลยกินรอดบ่ต้องเถียงมื้อนี้
เดี๋ยวแบ่งกินกู
บ่บ่กูไปยิ้มเถอะกูยิ้มอยู่แต่บอกผมกินมึงเลย
ผมเที่ยวลงมาได้นะเจ้าเอาซ่อมมาแบ่งกัน
กินก่อนรถ
ร้านหน้าสูตรบ้าน
จะกินอยู่แล้วกินนี่นะได้หน่อยพุ่นละกินห้องกิน
ครับ
เมียให้กินก็กินแล้วแบบว่า
เออ
เออ
เมียให้กินแล้วกินโลด
คันเมียบ่เฮ็ดให้ก็เครียด
เมียบ่ให้ให้
เมียเมียเฮ็ดให้ก็จี้หลายจี้หน่อย
เจ้ากิน
กินบ่เบิดก็เอาให้เมียกินคือเมียก็หลาย
มันคน
เนาะ
เราถึง
น้ำเอาหรอก
คุยว่าอะไร
เออ
เดี๋ยวนี้มันต่างเลยแต่มันนี่
ถามว่าแล้วเปลี่ยนเปลี่ยนแล้วเอา
เปลี่ยนนะ
อ๋อบ่หัวบ่บ่หัวมันก็บ่ได้ยกกันมันก็ม่วนเนาะนี่เนาะ
ได้
มีแต่ทางเดียวว่าโอ้ยแซ่บเด้
เออแซ่บแซ่บครับครับ
หน้าได้กินอีก
เนี่ยแซ่บบ่แซ่บว่าต้องแซ่บไปก่อนเมียเอามาแล้ว
แซ่บโลด
แซ่บบ่ได้ขนาดไอ้ไอ้ไอ้เงินไปกินสามดอกบ่แซ่บเราที่อดกินจนเบิด
ลองกันนะ
สามรถที่เศร้าสุขภาพไป
กินเป็นน้ำใหม่ไป
ไปแล้วไปแล้ว
กินเป็นน้ำใหม่ไปน้ำ
กูมองไปแม่นะอันตะวันกูดกูดกูด
ทางพาตะกี้มันก็แซ่บเชียว
หลายมือซ้อน
ไปกินบ้านร้าน
โอ้สนามหลวงตะกี้มันก็แซ่บแล้วสนามหลวง
นี่ยำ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 ส้ม
บ่เพิ่นเศร้าแล้ว
ใส่กับผักผักผักกันเนี่ยผักซีลาว
สีสีสีเอาขวด
ลุงลาวแม่เนี่ย
พวกเราจะไม่เชียว
ผักชีโรน่าครับ
โอ้น้องเอา
มื้อนี้ก็มื้อยังหลายบ่ได้เป็นตู้
คือกับเมื่อวานนี้คักได้หนึ่ง
มาแหงเอา
เราเนาะฮ้อน
ฮ้อนนี่กินครับ
เมื่อวานนี้มันฮ้อนดีเนาะ
โอ้คักเลยก็ไป
เอาคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะเจอกันคลิปหน้าใครมากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Laos LA Family
เข้าไปเขาโทรหามึงอยู่วะ
กูตอนที่นี่ละมามาสบายกู
มานี่โอ้ครบพอกันจากปีแล้วนี่เขามานั่งกินอยู่นี่น่ะตั้งแต่บ่ได้แพงเลย
ไม่ได้แพงหมดเลยไม่ได้แพงหมดเลยไม่ได้แพงหมดเลย
มื้อนี้ว่ะ
บอกว่าบ้านหลังนี้นะ
เขามานั่ง
ไม่ได้แพงหมดเลย
ตั้งแต่เมื่อก่อนอยู่บนนี้นั่งอ่าน
ไม่ได้แพงหมดนะ
เออเยอะ
เอาไหม
ครับอันมืออันน่ะหน้าโพนน่ะอยู่
นะ
นักร้องอ่ะบ่บ่ฟัง
เออไม่ตายนะ
เดินนอนฟ้าที่ยอมต้องรับจำ
เห็นไหม
ไม่ไม่ไม่เงิน
ไปเลยมัน
อยู่ตรงนี้ที่เธอไม่ไปแล้วแล้วใจเธอหยุดทั้งใจไว้ที่เธอ